สวัสดีครับผม Siwakorn_Sep ในวันนี้ผมจะมาเล่นเกมใหม่ชื่อว่าเกม Astroneer นะครับ ในวันนี้เป็น EP 1 นะฮะ โอเค ในที่นี้เสียงนี้เป็นเสียงพากย์นะ เพราะว่าในคลิปลืมเปิดไมค์นะฮะ แต่ว่ามันต้องเปิดไมค์ไงก็เลยพากย์ทับเลยดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นพากย์ทับนะ โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ช่วงแรกผมก็ทำการ set up ของเตรียมของอะไรเพื่อเตรียมตัวออกสำรวจดาว แล้วก็ทำการหาเก็บทรัพยากรอะไรต่อไป ซึ่งมันก็จะมี small printer เอาไว้ทำการ craft ของแบบชิ้นเล็กๆ แล้วก็ oxygenator เอาไว้ผลิตในเรื่องของออกซิเจนนะครับ ก็เริ่มต้นเขามีให้ประมาณนี้ ต่อไปผมก็ไปหาของมาชื่อของนะ หาของหาแร่อะไรพวกนี้ก็คือ compound กับเรซินนะ ก็เป็นแร่สองหลักที่จำเป็นในการ craft ของในการอัพเข้าสู่ขั้นต่อๆไปนั่นเอง ต่อไปนะ ผมก็เอาเรซินและ compound ทั้งหมดมาเก็บไว้ที่บ้านของเรานะ เพราะว่าตอนที่ผมทำ quest เนี่ยเราได้เจ้าตัวเก็บของมาประมาณ2อันนะ ก็ได้ฟรีๆนะ ก็เลยได้มีพื้นที่เก็บนะ แต่ต้องใช้เวลานานหน่อย เพราะว่าไม่คุ้นกับเมาส์เท่าไหร่นะครับ ต่อไปผมก็ไปตามหาเรซินเพิ่มเติมนะ เผื่อว่าเรซินอาจจะไม่พอ เพราะว่าผมเป็นคนชอบฟาร์มเนี่ย ก็เลยทำการฟาร์มเพิ่มนะ ไปหาเรซินนะ เพิ่มเติมนะครับ พอกลับบ้านมาก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วครับ เก็บเรซินนะครับ เรซินเยอะมี8อันนะ ก็ต้องเก็บใส่ storage นะ storage อยากเยอะมาก ก็เก็บนานหน่อยนะครับ ต่อไปผมก็มารับ quest Breathing Space and Resorting นะ Breathing Space ก็คือทำการติดตั้ง Oxygenator ไว้ใน shelter แล้วก็ Resorting ก็คือเก็บ Resin 2 อัน แล้วก็ Compound 2 อัน 2 อัน ไม่ใช่ 4 อัน อย่างละ 4 ผมก็มาติดตั้งของอะไรพวกนี้นะ อย่างเช่น อันนี้แหละคือของจริง ของจริง อันนี้คือได้ฟรีมาจริงๆ อัน2อันเมื่อกี้ที่แล้วนะ อันนั้นคือผมค้ามาเองไง ผมลืมภาคไปแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน ก็ set up ของอะไรต่างที่ ต่อไปผมก็ทำ Medium Printer นะ เครื่องปริ้นระดับกลางเอาไว้ craft ของเพิ่มเติมนะ อันไหนที่เป็นเครื่องผลิตอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ในเครื่องปริ้นขั้นระดับที่2นี่แหละครับ ก็ผมก็มาติดตั้งที่ small platform นะ ก็เอามาติดตั้งนะครับ ต่อไปผมก็ลงไปในถ้ำนะ ก็ไปหาของนะฮะ ของในถ้ำก็จะมีพวกควอตซ์พวก sphalerite แล้วก็ลวก แล้วก็อลูมิเนียมแล้วก็อะไรนะ โอ้ย แร่ laterite เป็นแร่ที่สำคัญในการทำอลูมิเนียมนะ ซึ่งก็จะนำไปสู่ quest ต่อไปก็คือ smeltery นะ ก็คือเผา ก็คือแค่เผานะอลูมิเนียมและอลูมิเนียมก็จะเป็นน้ำมันสำหรับการทำของหลายๆอย่างนะครับตอนที่ผมลงไปในถ้ำเนี่ย ผมก็เจอกับ Medium Generator ซึ่งก็คือเอาไว้ผลิตกระแสไฟนั่นแหละ ในตอนนั้นน่ะ ผมก็เจอกับ Packager ด้วย ก็เลยคิดว่าจะเก็บแพ็กเกจ ผมจะเก็บ Packager มาใช้ในการเก็บพวกไอ้เจ้านั่นแหละ อัน Medium Generator แล้วก็เก็บมา แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้ พอกลับมาถึงบ้านก็มาผลิตเจ้าตัว Small Platform นะ ก็มาผลิตเพื่อมาวางเจ้าตัว small generator ไม่ใช่ small generator medium generator ก็มาวางนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มี smeltery furnace ก็อาจจะทำไม่ได้นะครับต่อไปผมก็ลงไปในเหมืองอีกรอบนะ เพื่อเป้าหมายอย่างเดียวคือไปเก็บแร่ laterite ให้เต็มกระเป๋ากลับบ้านมาเลยครับโอเค คลิปนี้ก็จบแล้วครับ ก็สำหรับใครที่ดูแล้วยังไม่กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็ไปเจอกันใน Astroneer EP 2 นะครับ โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ โอเค